สวัสดีค่ะ ฉันนางฟ้าหวนบุญลาภบ้านเลขที่ แปด หมู่ ห้า บ้านโคกสง่าตำบลหนองเกี้ยง อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ชื่อแปลงผักผักสดใส ผลิตภัณฑ์คือปลูกผัก ผักสลัด ต้นหอม ผักชี คะน้า ขึ้นช่าย กะหล่ำ พริก ปัญหากลุ่มผักสดใสคือปลูกผักเยอะ ทำให้ผักขายไม่ออก จากนั้นทางมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ได้เข้ามาสนับสนุนเพิ่มช่องทางขายออนไลน์ ขายผักทางออนไลน์ ช่วยได้มากเลยค่ะ ทำให้ผักขายได้ มีคนรู้จักเยอะ ทำให้กลุ่มผักสดใสขายดีขึ้น
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมณิลาบุญสาร นักศึกษาสาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์และระบบอัตโนมัติ มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ กลุ่มผักสดใสเป็นกลุ่มที่ปลูกผักขายตามท้องตลาดทั่วไป โดยเป็นผักปลอดสารพิษและผักอินทรีย์ค่ะ
ปัญหาที่พบคือกลุ่มผักสดใสนะครับได้มีการปลูกผักเป็นจำนวนมาก และส่งขายที่ตลาดนะครับ แต่ขายไม่ค่อยออก จึงทำให้ผักเริ่มเน่าเสียครับ พวกเราได้เข้ามาแก้ปัญหาโดยการสร้างเพจ Facebook นะครับที่ชื่อว่ากลุ่มผักสดใส โดยทางเรานะครับได้สอนเกี่ยวกับการถ่ายภาพ การสร้างคอนเทนต์ และการดูแลเพจกับทางชุมชนครับ และอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ ทางเราได้เข้ามาช่วยอบรมการทำบัญชีครัวเรือนกับทางชุมชนครับ ทางพวกเรานะครับก็ต้องขอขอบคุณทางธนาคารออมสิน และมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะครับที่สนับสนุนโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่น และทำให้พวกเราได้ฝึกประสบการณ์จริงในการทำงานขอบคุณครับ